ทุกท่านทราบหรือไม่ครับว่าในแต่ละปีนั้นมีนกจากธรรมชาตินับล้านตัวที่ถูกจับหรือนำมาสร้างกำไรทางการค้าหรือความสนุกสนานของมนุษย์ เรามาร่วมกันตระหนักถึงปัญหาสำคัญที่มีผลกระทบต่อประชากรนกในโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นการทำลายแหล่งอาศัยการกระทำต่างๆอันเป็นภัยคุกคามต่อนกในธรรมชาติ รวมถึงการค้าขายซื้อนกที่ผิดกฎหมาย ดังนั้นหากเราส่งต่อความรู้และค่านิยมที่ถูกต้องต่อๆกันไป ซึ่งคลิปนี้แอดจะขอชวนไปดู7นกหายากในเมืองไทย ที่สุ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ เพราะมนุษย์ไม่ว่าทางตรงโดยการล่าหรือทางอ้อม เพื่อให้คนไทยที่เคยมองข้ามหันกลับมาใส่ใจต่อการอนุรักษ์มากขึ้นนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอฝากทุกท่านกดไลค์และกดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ เอาละเรามาชมกันเลยนะครับว่า7อันดับนกหายากในเมืองไทยที่สุ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์มีนกอะไรบ้าง 1. นกกระเรียน นกกระเรียนเป็นนกน้ำขนาดใหญ่ เคยพบอาศัยอยู่ในท้องทุ่งในพื้นที่ราบทั่วประเทศ ในอดีตนั้นนกกระเรียนมักพบรวมฝูงกันเป็นจำนวนมากนับหมื่นตัวในช่วงฤดูผสมพันธุ์ ส่วนใหญ่พบที่ภาคเหนือภาคกลางและภาคใต้ แต่นกกระเรียนได้ลดจำนวนลงตามลำดับโดยเฉพาะเมื่อบ้านเมืองขยายตัว และพื้นที่ชุ่มน้ำซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของนกกระเรียนได้ถูกมนุษย์ยึดครองเป็นที่ทำกินและที่อยู่อาศัย ทำให้นกขนาดใหญ่ชนิดนี้หมดโอกาสที่จะมีชีวิตในเมืองไทยอีกต่อไปเนื่องจากขาดแคลนที่อยู่อาศัยนั่นเอง ซึ่งสายพันธุ์นกกระเรียนไทยในอดีตที่เคยมีผู้พบเห็นเป็นจำนวนนับพันนับหมื่นตัวจึงกลายเป็นนกหายาก ที่พอจะมีให้เห็นบ้างก็เป็นนกที่อพยพย้ายถิ่นมา เราจะได้พบเห็นนกกระเรียนอีกครั้งเฉพาะเมื่อถึงฤดูนกกระเรียนคืนถิ่นเท่านั้นซึ่งประเทศไทยได้ขอนกกระเรียนพันธุ์ไทยมาจากต่างประเทศเพื่อกลับมาเพาะขยายพันธุ์ในเมืองไทยอีกครั้งและนำไปปล่อยให้อาศัยอยู่ในธรรมชาติสำหรับนกกระเรียนไทยเป็นสัตว์ป่าสงวน1ใน19ชนิด ตามพระราชบัญญัติสงวน และคุ้มครองสัตว์ป่าปีพุทธศักราช 2535 สถานภาพปัจจุบันจัดเป็นสัตว์สูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติแล้วประเทศไทยพบนกกระเรียนในธรรมชาติครั้งสุดท้ายในปีพุทธศักราช 2511 ที่บริเวณชายแดนติดประเทศกัมพูชา 2. นกอ้ายงั่วนกอ้ายงั่วหรือนกคองูเป็นนกที่พบได้ตลอดทั้งปีตามหนองบึงทั่วประเทศตั้งแต่เหนือจรดใต้ เมื่อเวลาผ่านไปต้นไม้ใหญ่ถูกตัดถูกทำลาย บึงน้ำชานกรุงถูกถมกลายเป็นบ้านจัดสรร โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆทำให้นกอ้ายงั่วก็พลอยสูญหายไปด้วย นกอ้ายงั่วจะเป็นดัชนีชี้วัดความสมบูรณ์ของธรรมชาติได้ดีอย่างหนึ่ง เพราะอาศัยอยู่ในบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์ ทั้งปริมาณของอาหารและสภาพแวดล้อมต่างๆ นกชนิดนี้จัดเป็นนกประจำถิ่นในประเทศไทย แต่อยู่ในภาวะถูกคุกคาม ในประเทศจัดให้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ปัจจุบันพบเพียงไม่กี่จังหวัดเท่านั้น เช่น เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ และจังหวัดสระแก้วในภาคตะวันออก 3. นกกาบบัว นกกาบบัวจัดอยู่ในวงนกกระสาเคย พบได้ง่ายๆตามหนอง บึงหนอง ท้องทุ่งทั่วบริเวณภาคกลางไปจนถึงบริเวณภาคใต้ แต่ในปัจจุบันนั้น นกกาบบัวพบเห็นได้ไม่บ่อย และส่วนใหญ่จะเป็นนกอพยพย้ายถิ่นเข้ามา แต่สถานะของนกชนิดนี้ยังคงเป็นนกประจำถิ่น เพราะยังมีพื้นที่ให้พวกมันสร้างรังวางไข่เป็นแหล่งสุดท้าย ที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยจังหวัดพัทลุง ตามปกตินั้น เรามักไม่ค่อยพบเห็นนกกาบบัวครั้งละหลายๆตัว นอกจากในฤดูผสมพันธุ์ ซึ่งนกจะพากันมาทำรังวางไข่บนต้นไม้ต้นเดียวกัน หรือต้นไม้ใกล้ๆกัน นกกาบบัวผสมพันธุ์ในช่วงฤดูหนาวต่อฤดูร้อน อยู่ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน เป็นนกผัวเดียวเมียเดียว ตลอดฤดูผสมพันธุ์ ซึ่งอาจตลอดชีวิตก็ได้ มักทำรังรวมกันเป็นกลุ่มบนยอดไม้สูงใหญ่ ที่ขึ้นใกล้แหล่งน้ำหรืออยู่ในแหล่งน้ำเช่น ต้นยางนา ต้นเทีย ต้นกระทุ่มน้ำและต้นเสม็ดเป็นต้น ทว่าต้นไม้สูงใหญ่แข็งแรง พอที่จะให้นกขนาดใหญ่ชนิดนี้ทำรังวางไข่ ก็ถูกตัดโค่นลงในช่วงเวลาที่ผ่านมา การพบเห็นนกกาบบัวในประเทศไทยนั้น ก็มีจำนวนไม่มากนัก หากป้องกันการล่าและการเก็บไข่นกได้ สถานภาพของนกกาบบัวในประเทศไทย น่าจะเพิ่มมากขึ้นจนเป็นนกประจำถิ่น ที่สามารถพบเห็นได้ตลอดปีเหมือนเช่นในอดีต 4. นกตะกรุม นกตะกรุมดูจะเป็นนกที่ชาวบ้านทั่วไปคุ้นเคยเป็นอย่างดี ถึงกับนำชื่อของมันมาล้อเลียน คนที่มีศีรษะล้าน และนกตะกราม ซึ่งเป็นญาติใกล้ชิดกับนกตะกรุม ที่มีพฤติกรรมในการกินอาหารมูมมาม ก็ถูกนำไปใช้ตำหนิติเตียนคนที่กินอาหารมูมมาม ว่าตะกระตะกราม นกตะกรุมมีรูปร่างคล้ายคลึงกับนกตะกราม แต่มีขนาดเล็กกว่า และไม่มีถุงใต้คอ เป็นนกที่หาได้ยากมากในประเทศไทย เดิมเคยมีรายงานพบที่จังหวัดศรีสะเกษ ราชบุรี ชุมพร ตรัง ประจวบคีรีขันธ์ และนราธิวาส และมีรายงานการทำรังแพร่ขยายพันธุ์ ที่บริเวณเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยจังหวัดพัทลุง และป่าพรุในเขตจังหวัดนราธิวาส ในปีพุทธศักราช 2522 แต่ในปัจจุบันนี้เหลือเพียงฝูงสุดท้ายที่เกาะพระทองอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงา อันเป็นเกาะที่เงียบสงบ ห่างไกลจากการถูกรบกวนโดยมนุษย์ และมีรายงานพบ2ตัวที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อย เมื่อปลายปีพุทธศักราช 2556 ปัจจุบันมีการรายงานพบนกตะกุมนกตะกามน้อยมาก และนานๆครั้ง และมักจะเป็นนกที่อพยพเข้ามาจากกัมพูชา เพราะกัมพูชานั้นยังคงมีธรรมชาติที่สมบูรณ์มากกว่าบ้านเรา นกตะกุมเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปีพุทธศักราช 2535 5. นกแร้ง นกแร้งหรือเรียกอีกอย่างว่าแร้งปัจจุบันนั้น แร้งแทบทุกชนิดตกอยู่ในสภาพใกล้สูญพันธุ์และหายาก เนื่องจากถิ่นที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติถูกรุกราน และสภาพแวดล้อมก็เปลี่ยนไป เพราะศพและซากสัตว์ถูกฝังหรือเผาอย่างถูกวิธีนั่นเอง แร้งจึงขาดอาหาร ยิ่งเมื่อต้นไม้ใหญ่หมดไป ฝูงแร้งหลายชนิดจึงลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว ส่วนที่เหลืออยู่ก็จำเป็นต้องหลบหนีหายไปหมดเพื่อความอยู่รอด บางก็ไปพึ่งป่าบางแห่ง ที่ยังพอมีสัตว์ป่าชุกชุม เพื่อคอยกินซากสัตว์ป่า และนั่นทำให้แร้งจำนวนไม่น้อยต้องตายลงเนื่องจาก ไปกินซากสัตว์ที่ปนเปื้อนสารเคมี และเชื้อโรคชนิดต่างๆ สำหรับในประเทศไทยนั้น พบแร้งทั้งหมด 5 ชนิด โดยแบ่งเป็นแร้งอพยพ 2 ชนิดคือ แร้งดำหิมาลัย และแร้งสีน้ำตาลหิมาลัย แร้งประจำถิ่น 3 ชนิดคือพญาแร้ง แร้งสีน้ำตาล และแร้งเทาหลังขาว ซึ่งทุกชนิดจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองมีสภาพใกล้สูญพันธุ์ทั้งหมด ซึ่งแร้งประจำถิ่นไทยในปัจจุบันนี้ มีโครงการเพาะพันธุ์พญาแร้งเพื่อฟื้นฟูประชากรในถิ่นอาศัย ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง โดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั่นเอง 6. นกเงือก นกเงือกเป็นนกขนาดใหญ่ ในประเทศไทยมีจำนวน 13 ชนิดด้วยกัน นกเงือกเป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ จนได้สมญานามว่านกปลูกป่า เนื่องจากจะอาศัยอยู่ในป่าหรือพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์เท่านั้น เนื่องจากนกเงือกเป็นนกขนาดใหญ่ถึงใหญ่มาก กินทั้งผลไม้และสัตว์เป็นอาหาร อีกทั้งธรรมชาติในการหากิน ต้องอาศัยพื้นที่ที่กว้าง และยังเป็นตัวแพร่กระจายพันธุ์พืชต่างๆ ในป่าได้เป็นอย่างดี เนื่องจากเป็นนกที่กินทั้งผลไม้ชนิดต่างๆ ได้ถึง 300 ชนิด และทิ้งเมล็ดไว้ตามที่ต่างๆ ซึ่งนกเงือกนับเป็นนกที่มีพฤติกรรมการสร้างรังที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และแปลกกว่านกชนิดอื่น โดยนกเงือกตัวเมียจะเข้าไปขังอยู่ภายในโพรงและปิดปากโพรงไว้ เหลือเพียงช่องพอให้ตัวผู้นำอาหารมาป้อน จนเมื่อฟักไข่และลูกนกเติบใหญ่ นกเงือกจึงจะเจาะปากโพรงออกมา ด้วยลำตัวขนาดใหญ่ของนกเงือกทำให้มันต้องการต้นไม้ที่มีลำต้นสูงใหญ่เพื่อการทำรัง ป่าดงดิบที่มีต้นไม้ใหญ่ จึงเป็นสถานที่แห่งเดียวที่พวกมันจะดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเอง นกเงือกทุกชนิด จัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองและมีการศึกษาวิจัยและอนุรักษ์นกเงือกมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2521 โดยมีการจัดตั้งเป็นมูลนิธิศึกษาวิจัยนกเงือก โดยคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล 7. นกปรอดแม่ทะ นกปรอดแม่ทะเป็นนกประจำถิ่นอีกชนิด แต่ณปัจจุบันนั้นหาได้ยาก และพบในปริมาณน้อยมาก ซึ่งเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ เนื่องจากถูกดักจับไปเลี้ยง จัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า ปีพุทธศักราช 2535 นกปรอดแม่ทะ จัดเป็นนกปรอดขนาดใหญ่กว่านกปรอดชนิดอื่นๆ คือมีขนาดลำตัวยาวประมาณ 29 เซนติเมตร ตัวผู้และตัวเมียมีลักษณะเหมือนกัน ลักษณะที่เห็นเด่นชัดคือบนกระหม่อมมีสีเหลือง และมีเส้นสีดำลากผ่านตาจากโคนปาก มีเส้นสีลากลงมาทางด้านข้างของลำคอ บนหัวบนหลังและหน้าอก มีลายเป็นทางเล็กๆสีเทา นกปรอดแม่ทะ เป็นนกอีกชนิดหนึ่งที่โชคร้าย เพราะมีเสียงอันไพเราะของมัน เราอาจจะเห็นการเลี้ยงนกชนิดนี้ตามบ้าน หรือมีการขายตามตลาดค้านกทั่วไป แต่ในธรรมชาตินั้น คาดว่านกชนิดนี้จะสูญพันธุ์ไปแล้ว เพราะไม่มีรายงานการพบเห็นนกชนิดนี้เลย ทั้งๆที่นกปรอดแม่ทะเป็นนกขนาดใหญ่ เคยพบเห็นได้ทั่วไปตามป่าที่ราบต่ำของภาคใต้ ซึ่งปัจจุบันหาได้ยากและพบในปริมาณน้อยมาก จึงเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ เนื่องจากถูกดักจับไปเลี้ยง จัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวน และคุ้มครองสัตว์ป่าปีพุทธศักราช 2535 จะเห็นได้ว่า 7 อันดับนกหายากในเมืองไทย ที่สุ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ที่ทางแอดนำมาฝากวันนี้ ล้วนเป็นนกที่มีความสวยงามและหาได้ยากแล้วในปัจจุบัน เรามาช่วยกันอนุรักษ์นกชนิดต่างๆ เพื่อให้มีตามธรรมชาติสืบไป ให้ลูกหลานเราได้ดูในอนาคตกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เกียรติรับชม ฝากทุกท่านกดไลค์และกดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ